ตอนที่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ราชาผู้ทรงพลังที่น่าสะพรึงกลัว อารูเฮงรู้สึกมีความสุขแล้วทำไมถังวูหลินถึงไม่รู้สึกเหมือนเดิมล่ะนับตั้งแต่ดูดซาบผนึกระดับที่สิบของราชามังกรทองเขาไม่เคยพบกับคู่ต่อสู้ในแง่ของความแข็งแกร่งเลย คราวนี้เขาได้พบกับคนที่สามารถปราบปรามเขาได้อย่างเต็มที่ในแง่ของความแข็งแกร่งเพื่อที่เขาจะได้ปลดปล่อยพลังเต็มที่อย่างแท้จริง ดังนั้นแม้ว่าเขาจะเสียเปรียบหลังจากการปะทะกันสองครั้งแต่สายเลือดของราชามังกรทองของเขาดูเหมือนจะลุกเป็นไฟ ด้วยเสียงตะโกนดังและการตบปีกมังกรสีทองอย่างแรงที่อยู่ด้านหลังของเขาถังวูหลินก็พุ่งขึ้นไปในอากาศอีกครั้ง คราวนี้เขาใช้มังกรบินกลายร่างเป็นมังกรยักษ์และทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าความผันผวนที่รุนแรงของพลังงานและเลือดของราชามังกรทองนั้นมาพร้อมกับการปล่อยแกนมังกรออกมาจนหมด และมันก็บานสะพรั่งร่างมังกรทองตัวใหญ่กลายเป็นเปลวเพลิงยาวหลายสิบเมตรในทันที ในสายตาของผู้ชมทั่วไปดูเหมือนว่าเขาจะได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาออกมาในขณะนี้ ในบรรดาวงแหวนวิญญาณทั้งแปดบนร่างของอารูเฮงวงแหวนวิญญาณทั้งสามวงอันดับหนึ่ง สองและสามก็สว่างขึ้นพร้อมๆ กันร่างกายของเขาพองขึ้นอีกครั้งและอักษรรูนสีทองบนร่างกายของเขาดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา เงาขนาดใหญ่สว่างขึ้นด้านหลังเขาเหมือนกับภาพขยายใหญ่ของเขาซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรพร้อมด้วยความกดดันที่ไม่อาจพรรณนาได้ปราบปรามมังกรสีทองราวกับภูเขา ทันใดนั้นมือขวาของเขายกขึ้นและมีฉากแปลกๆปรากฏขึ้นหมัดของเขาก็ขยายออกและมีเส้นผ่านศูนย์กลางสามเมตรมันกระแทกหัวมังกรทองของถังวูหลินเหมือนค้อนยักษ์ย้าย หลังจากเชี่ยวชาญเทคนิคลับโดยกำเนิดของนิกายกายศักดิ์สิทธิ์แล้วทุกส่วนของร่างกายของอารูเฮงก็เป็นอาวุธของเขาและดำรงอยู่เหมือนอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี่คือความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายกายศักดิ์สิทธิ์ บูม มังกรทองคำรามและร่างกายของอารูเฮงก็สั่นอย่างรุนแรงถังวูหลินถูกกระแทกกลับลงไปที่พื้นอีกครั้งและคราวนี้เมื่อเขาเหยียบลงไปบนพื้นก็มีหลุมขนาดใหญ่เกิดขึ้นที่พื้น เอาล่ะทั้งวูหลินก็ตะโกนเสียงดังเช่นกันและเขาก็นองเลือดเช่นกันปีกมังกรสีทองที่อยู่ข้างหลังเขากระพืออีกครั้ง และแกนวิญญาณและแกนมังกรในร่างกายของเขาก็ผันผวนอย่างรุนแรงในเวลาเดียวกัน และรัศมีสีน้ำเงินทองก็เต็มไปด้วยอากาศ เขารู้ดีว่าด้วยความแข็งแกร่งและเลือดของราชามังกรทองเขาถูกปราบปรามอย่างสมบูรณ์โดยวิธีการลับโดยกำเนิดของอารูเฮงของนิกายกายศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ต้องพึ่งพาเทคนิคการหลอมรวมเลือดและวิญญาณ เขาจะไม่มีโอกาสทั้งหมดนอกจากนี้เขายังเห็นว่าพี่ชายคนนี้ยังมีข้อสงวนอยู่ด้วยการระเบิดอย่างต่อเนื่องของเขาเมื่อเผชิญหน้ากับราชามรกตเขาสามารถโจมตีต่อไปได้เมื่อเขามีความได้เปรียบ แต่เขาก็ไม่ทำสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วมีคือความเมตตาบางอย่างแต่สิ่งที่ถังวูหลินหวังที่จะเผชิญหน้านั้นไม่ใช่ราชาผู้ทรงพลังที่ไร้ความปราณีเลย เสียงคำรามอันเร่าร้อนของมังกรดังก้องออกมาด้วยเสียงคำรามที่ไม่ยอมแพ้หอกมังกรสีทองปรากฏขึ้นอีกครั้งในมือของถังวูหลินและดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีทอง ด้วยเสียงคำรามสู่ท้องฟ้าหัวมังกรสีทองขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากหลุมลึกและชั้นของแสงสีน้ำเงินทองก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับหญ้าเงินสีฟ้าภายในหัวมังกรสีทอง ออร่าที่ถูกระงับแต่เดิมก็เพิ่มขึ้นทันทีสร้างการตอบโต้จากล่างขึ้นบนที่จริงแล้วมันเคลื่อนตัวกลับไปในแง่ของโมเมนตัม ยิ่งกว่านั้นอีก นี่เป็นครั้งแรกของถังวูหลินที่ใช้เสียงคำรามของมังกรทองเพื่อเพิ่มแรงผลักดันของเขาช่วงเวลาต่อมามังกรสีทองขนาดใหญ่ที่มีรัศมีสีน้ำเงินทองทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ทักษะหลอมรวมเลือดและวิญญาณมังกรจักรพันธ์สีน้ำเงินขึ้นสู่ท้องฟ้า อารูเฮงหัวเราะและร่างของเขาก็หดตัวเข้าด้านในดูเหมือนว่าทั้งตัวของเขาทำจากทองคำและสูงเพียงสามเมตรเท่านั้นจู่ๆศพก็ล้มลงและเผชิญหน้ากับถังวูหลินตรงหน้า วิธีลับแห่งกายการตื่นครั้งที่สอง บูมบูมบูมเสียงคำรามดังขึ้นในอากาศเวทีการแข่งขันทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและวงกลมแสงที่รุนแรงก็ปะทุขึ้นที่จุดชนกัน ผู้ชมต่างตกตะลึงนี่เป็นเพียงการต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์ชุดเกราะสองคำจริงหรือ แม้แต่ผู้มีอำนาจในระดับฉายาโต้หลัวก็ไม่สามารถทำให้เกิดความผันผวนของพลังงานมหาศาลเช่นนี้ได้ใช่ไหม แสงและเงากระพริบและในขณะที่รัศมีของโล่ป้องกันแกว่งไปมาอย่างรุนแรงทั้งสองก็แยกตัวออกจากทั้งสองฝ่ายพร้อมกัน แต่เมื่อพวกเขาปรากฏตัวอีกครั้งร่างกายของพวกเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยชุดเกราะต่อสู้สองคำแล้ว ชุดเกราะของอารูเฮงเป็นสีแดงเลือดและมีเส้นสีทองสวยงาม รูปร่างดูเหมือนกล้ามเนื้อบนร่างกายที่ขยายใหญ่ขึ้นหน้ากากบนหมวกดูเหมือนสัตว์ประหลาดที่มีเขี้ยวยื่นออกมา ถังวูหลินได้รับการปกป้องตามธรรมชาติด้วยชุดเกราะต่อสู้พระจันทร์มังกร ความแตกต่างก็คือคราวนี้พวกเขาแยกจากกันถังวูหลินไม่ได้ถูกโยนลงพื้นทั้งสองฝ่ายอยู่กลางอากาศจ้องมองกัน ปีกที่มาจากชุดเกราะต่อสู้ของอารูเฮงนั้นใหญ่กว่าปีกมังกรของถังวูหลินพวกมันกางออกด้านหลังเขาเหมือนนอมาเลือดดูดุร้ายและสง่างาม ในที่สุดถังวูหลินก็ใช้ทักษะหลอมรวมมาเลือดและวิญญาณกลับคืนความเสียเปรียบบางส่วนอารูเฮงก็แอบประหลาดใจเช่นกันความผันผวนของพลังวิญญาณของน้องชายรุ่นน้องคนนี้เห็นได้ชัดว่าอ่อนแอกว่าของเขามาก อย่างไรก็ตามการโจมตีที่เขาเพิ่งทำนั้นสมบูรณ์มันมีเกินขีดจำกัดของสิ่งที่เขาสามารถทำได้คุณทำได้อย่างไร เขาฝึกฝนความลับโดยกำเนิดของนิกายกายศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่เด็กและความรู้และความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ต่างๆของปรมาจารย์วิญญาณคนอื่นๆก็ไม่ชัดเจนเท่ากับของถังวูหลินที่เกิดในวิทยาลัยเชรค หอกมังกรทองถูกยกขึ้นจิตใจของถังวูหลินรวมเป็นหนึ่งเดียวและเขาก็จมดิ่งลงสู่เจตนาของหอก คลื่นเสียงคำรามของมังกรเกิดขึ้นพร้อมกับการสั่นสะเทือนของเลือดในร่างกาย พื้นผิวของเกราะส่องแสงสีทองและพื้นผิวรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนของมังกรแต่ละขนาดมีสันและขอบที่ยกขึ้นเต็มไปด้วยพื้นผิว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังวูหลินหยั่งรากลึกลงในหัวใจของผู้คนตามรูปลักษณ์ของเขาในเวลานี้หลังจากความตกตะลึงและความหมองคล้ำช่วงสั้นๆผู้ชมบนอัฒจันทร์ก็เริ่มส่งเสียงเชียร์เหมือนภูเขาและสึนามิ คนส่วนใหญ่ตะโกนชื่อของราชามังกรทองและสักพักหนึ่งสถานที่จัดการแข่งขันก็เต็มไปด้วยอารมณ์ที่กระตือรือร้น น้องชายฉันต้องออกไปให้หมดระวังตัวด้วยอารูเฮงหัวเราะและเสียงของอารูเฮงก็ดังไปถึงหูของถังวูหลินเมื่อถังวูหลินตกตะลึงเล็กน้อยเขาก็ได้ยินเสียงที่เปลี่ยนสนามรบในระหว่างนั้นการต่อสู้ปรากฏขึ้น บูมบูมบูม หน้าอกของอารูเฮงลุกขึ้นและล้มลงและการเต้นของหัวใจอันแข็งแกร่งของเขาก็กลบเสียงเชียร์ของผู้ชมในทันที เสียงคำรามของมังกรบนถังวูหลินตอบสนองต่อสถานการณ์และในเวลาเดียวกันก็มีแสงแวบขึ้นมาในดวงตาของเขา และเสียงคำรามของมังกรทองก็ถูกปล่อยออกมาเกือบจะในทันที เขาคอยระวังการเคลื่อนไหวของอารูเฮงมาเป็นเวลานานในเวลาเดียวกันเขาก็รู้ด้วยว่าเมื่อหัวใจของพี่ชายคนนี้ดังขึ้นนั่นหมายความว่าประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาจะเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด นี่คือในระหว่างการแข่งขันและเมื่อสังเกตอย่างใกล้ชิดถังวูหลินก็ค้นพบอย่างชัดเจนว่าเมื่อการเต้นของหัวใจปรากฏขึ้น แหวนวิญญาณสีดำที่เจ็ดในบรรดาวงแหวนวิญญาณทั้งแปดบนร่างกายของอารูเฮงก็ผันผวนเล็กน้อยชั้นของเส้นสีทองอ่อนบางๆก็ปรากฏขึ้นบนนั้น ร่างที่แท้จริงของวูฮั่นการเต้นของหัวใจนี้เป็นการแสดงจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาหรือไม่ ทั้งวูหลินตื่นขึ้นมาทันทีไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจเลยที่พี่ชายของเขาจะมีพลังมากเมื่อการเต้นของหัวใจปรากฏขึ้น เสียงหัวใจเต้นจนหูหนวกสะเทือนใจและที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคืออาจทำให้เลือดของคนคนหนึ่งผันผวนได้ เสียงเชียร์ของผู้ชมที่อยู่ข้างนอกก็หายไปไม่ต้องสงสัย นี่เป็นเพราะการต่อสู้ระหว่างดวงดาวใช้วิธีการทางเทคนิคเพื่อแยกเสียงภายในทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เสียงงอแพร่กระจายออกไปด้านนอกและก่อให้เกิดผลกระทบ เสียงคำรามของมังกรทองและการเต้นของหัวใจอันดุเดือดประสานกันและร่างกายของถังวูหลินก็ถูกปกคลุมไปด้วยหัวมังกรสีทองขนาดใหญ่ ในเวลาเดียวกันด้านหลังหัวมังกรสีทองตัวใหญ่ทิวลิปลาเวนเดอร์ขนาดใหญ่ก็เบ่งบานอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า กลืนกินแผ่นดิน โมเลกุลพลังงานทั้งหมดในอากาศมาบรรจบกันอย่างบ้าคลั่งเข้าหาถังวูหลินในขณะนี้เขาไม่กล้าที่จะกลั้นสิ่งใดไว้ภายใต้อิทธิพลของทิวลิปชิงหลัวพลังวิญญาณของเขาเองก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกัน ในเวลาเดียวกันชั้นของรัศมีสีน้ำเงินทองก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วรอบๆหัวมังกรขนาดใหญ่ที่เกิดจากเสียงคำรามของมังกรทอง ชั้นรัศมีสีน้ำเงินทองนี้แผ่ออกไปด้านนอกและเสียงคำรามของมังกรทองก็เพิ่มคุณภาพจิตวิญญาณขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ป้องกันไม่ให้ความผันผวนของชีและเลือดในร่างกายของถังวูหลินจากการได้รับผลกระทบจากอารูเฮง ตอนที่หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งระงับอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้เขายังฝึกฝนวิธีการลับของร่างกายอีกด้วยและเขายังมีสายเลือดที่ทรงพลังของราชามังกรทอง ซึ่งช่วยลดผลกระทบจากการเต้นของหัวใจอันแข็งแกร่งของอารูเฮงที่มีต่อเขา ร่างของอารูเฮงวุบวาบและเขาก็ระเบิดมือขวาของเขาออกมาในขณะนี้ร่างกายของเขาไม่ได้ขยายอีกต่อไป แต่ทั้งร่างกายของเขาเปล่งออร่าที่แปลกออกไป ราวกับไกวิญญาณที่ถูกปรับแต่งเป็นพิเศษที่ถูกบีบอัดอย่างมากความรู้สึกนั้นเหมือนกับลูกกระสุนปืนใหญ่ ในตอนนั้นถังวูหลินเกือบจะโดนกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระดับเก้าโจมตีแต่กู่เย่เป็นผู้ช่วยชีวิตเขาความรู้สึกเมื่อถูกระเบิดด้วยลูกกระสุนปืนใหญ่เกือบจะเหมือนกับตอนนี้ ท่ามกลางเสียงคำรามของจักรพรรดิสีน้ำเงินและมังกรทองหอกมังกรทองก็ถูกผลักออกไปและมังกรจักรพรรดิสีน้ำเงินก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่เมื่อเปรียบเทียบกับครั้งก่อน มันมีการกลืนโลกเพิ่มมากขึ้นการจู่โจมของสีน้ำเงินนี้จักรพรรดิมังกรที่ขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นได้ชัดว่ามีพลังมากกว่ามาก เจตนาของหอกระเบิดออกมาและแสงหอกทองคำขาวที่ส่องประกายราวกับเขี้ยวของมังกรยักษ์ย้ายตัวของมังกรถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของทองคำสีน้ำเงินและกำลังจะกลืนอารูเฮงในทันที ในขณะนี้ดวงตาของอารูเฮงก็โตขึ้นทันทีและมีแสงส่องออกมาจากมุมตาของเขาด้วย ตรงๆ ท่ามกลางเสียงหัวใจเต้นแรงจู่ๆอารูเฮงก็เปิดปากและคำรามไปทางมังกรทองของถังวูหลินที่ขึ้นไปบนท้องฟ้า คำราม ในเสียงคำรามขนาดใหญ่นั้นคลื่นกระแทกที่รุนแรงได้ลดความผันผวนของพลังงานของราชามังกรลงถึงหนึ่งในสามจากนั้นกษัตริย์ผู้ทรงพลังก็หลบเลี่ยงและโจมตีมังกรจักรพันธ์สีน้ำเงินที่ขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยร่างของเขาเอง บูม ถังวูหลินถูกกระแทกออกไปเพื่อเป็นการตอบสนองและแม้แต่ชุดเกราะก็ส่งเสียงเอียดเบาๆและเปรี้ยวหลังจากที่มังกรจักรพรรดิสีน้ำเงินขึ้นไปบนท้องฟ้าและหายตัวไป หากอารูเฮงเป็นเหมือนภูเขาไฟเมื่อก่อนตอนนี้เขาเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าความผันผวนของเลือดที่แผดเผายังทำให้ถังวูหลินรู้สึกเหมือนข้างในของเขาถูกไฟไหม้ ดูเหมือนว่าพลังงานและเลือดทั้งหมดในร่างกายของเขาถูกระเหไปโดยพลังงานและเลือดของคู่ต่อสู้ เห็นได้ชัดว่าแกนมังกรของเขาเต้นรุนแรง มีเพียงการเผชิญหน้าอย่างแท้จริงเท่านั้นที่เราจะรู้ได้ว่าอารูเฮงอยู่ในสภาพที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงใด ราชาหยกไม่ได้พ่ายแพ้อย่างไม่ยุติธรรมไม่น่าแปลกใจที่เขาไม่มีโอกาสตอบโต้ด้วยซ้ำ ปรากฏว่าพี่ชายเป็นคนเผด็จการมาก ความคิดนี้แวบออกมาจากใจของถังวูหลินและคราวนี้อารูเฮงไม่ให้โอกาสเขาหายใจทันใดนั้นเขาก็อยู่ตรงหน้าเขาเขากำหมัดด้วยมือขวาและต่อยอย่างกล้าหาญมันกระแทกถังวูหลินเข้าที่หน้าอกโดยตรง ความเร็วที่แน่นอนบวกกับพลังที่แท้จริงไม่มีทักษะเป็นเพียงการปราบปรามอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาวิกฤตถังวูหลินไม่ลังเลเลยชั่วขณะและเปิดใช้งานอาณาจักรอันรุนแรงของมังกรทองทันที ชั้นรัศมีสีทองแผ่กระจายออกมาจากร่างกายในเวลาเดียวกันหอกมังกรทองก็หายไปในมือของเขาและเขาก็โบกมือขวาอย่างกล้าหาญ กรงเล็บศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างของจักรพรรดิสีน้ำเงินขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นกลางอากาศและถูกยิงออกไปอย่างงอจงแจ้ง ท่ามกลางเสียงคำรามที่รุนแรงการโจมตีอันทรงพลังของกรงเล็บของจักรพรรดิสีน้ำเงินรวมกับทักษะสามอย่างยังคงไม่สามารถป้องกันมันได้แม้ว่ามันจะกลืนกินการเพิ่มขึ้นของสวรรค์และดินยึดมั่นในหมัดของอารูเฮง หมัดของเขารุนแรงมากจนดูเหมือนสามารถทำลายอะไรได้ท้ายที่สุด มันปรากฏขึ้นที่หน้าอกของถังวูหลินถังวูหลินมีเวลาเพียงใช้หอกมังกรทองต่อหน้าเขาก่อนที่เขาจะโดนหมัดของเขา ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็บินออกมาเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่และกระแทกเกราะป้องกันในระยะไกลอย่างแรง แต่บนร่างกายของอารูเฮมีรอยหยอกเพียงไม่กี่รอยบนพื้นผิวของชุดเกราะที่ถูกกรงเล็บศักดิ์สิทธิ์แห่งนิพพานขององค์จักรพรรดิสีน้ำเงินข่วน ร่างของถังวูหลินเด้งกลับและอารูเฮงก็วิ่งอีกครั้งปรากฏตัวต่อหน้าเขาอย่างดุเดือดและต่อยเขาอีกครั้ง ถังวูหลินยกหอกมังกรทองในมือซ้ายและร่างของเขาก็วาบไฟในแนวนอนอย่างรวดเร็วในแง่ของความเร็ว เขาอาศัยปีกมังกรที่มาพร้อมกับร่างมังกรทองของเขาและเขาก็ไม่ได้ด้อยกว่าอารูเฮง มังกรจากพันดีสีน้ำเงินเหวี่ยงหางและเตะมันออกไปมังกรคำรามและหางมังกรก็ถูกเหวี่ยงออกไปอย่างโจ่งแจ้ง อารูเฮงไม่ได้หลบเลยและหมัดของเขาก็กลายเป็นหมัดลง ปังเท้าขวาของถังวูหลินเตะอารูเฮงอย่างแรงแต่ให้ความรู้สึกเหมือนเตะบนภูเขาอารูเฮงคำรามและหมัดของเขาก็โดนแขนซ้ายที่ยกขึ้นของถังวูหลินด้วย แครกด้วยเสียงที่คมชัดของกระดูกแตก ร่างของถังวูหลินก็ตกลงมาจากท้องฟ้า เมื่อเขากำลังจะกระแทกพื้นอารูเฮงก็ปรากฏตัวข้างๆเขาอีกครั้งโมเมนตัมของเขาราวกับสายรุ้งและพลังอันน่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง เขาทุบหมัดของเขาลงในเวลาเดียวกันและพุ่งไปที่ร่างของถังวูหลินหากหมัดเหล่านี้โดนเขาถังวูหลินก็จะไร้ความเมตตา ทันใดนั้นแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นใต้ถังวูหลินมันค้ำยันบนพื้นและผลักเข้ากับร่างของถังวูหลินทำให้เขากระเด้งไปด้านนอกข้างอย่างรวดเร็วทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงมันได้ในสถานการณ์ที่แทบเป็นไปไม่ได้ เขาได้รับอารูเฮงต่อยในเวลาเดียวกันมีร่างใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าและโจมตีอารูเฮงโดยตรงและผลักเขาลงไปที่พื้น มังกัทราชวิญญาณทั้งสองได้ลงมือในเวลาเดียวกันเมื่อเวลากับขัน ร่างกายของถังวูหลินกลิ้งตัวและมั่นคงในระยะไกลปีกมังกรกางออกด้านหลังเขาชุดเกราะที่แขนซ้ายของเขาได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างแขนถูกงอในมุมที่แปลกและหักจนหมด ใครๆก็จินตนาการได้ว่าหมัดของอารูเฮงนั้นทรงพลังแค่ไหน ก่อนที่ถังวูหลินจะหายใจได้มังกัทราชซึ่งมีความสูงมากกว่าเจ็ดสิบเมตรก็ลุกขึ้นจากพื้นแล้วบินไปด้านข้างพร้อมกับ หวด ดูเหมือนว่าร่างใหญ่ที่สูงเจ็ดสิบเมตรจะบินออกมาจะตลกนิดหน่อยแต่ในขณะนี้ไม่มีใครสามารถหัวเราะได้ช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆมันสามารถกระทั่งมังกัทราชทิ้งไปได้ แสงสีแดงทองราวกับดวงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินกระทบถังวูหลินอีกครั้งการเต้นของหัวใจที่รุนแรงดังก้องไปทั่วผู้ชมอีกครั้ง ถังวูหลินกระพือปีกของเขาขึ้นไปในอากาศด้วยความตื่นตระหนกเพื่อเร่งความเร็ว อย่างไรก็ตามเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่แขนซ้ายของเขาทำให้รูปร่างของเขาดูไม่มั่นคงเล็กน้อยและเขากำลังจะถูกจับได้ในทันที เขาเกือบจะแทงหอกมังกรทองออกมาด้วยมือขวาโดยไม่รู้ตัวแต่ในเวลานี้ไม่มีแสงหอกบนหอกมังกรทองและมีเพียงตัวหลักเท่านั้นที่แทงออกมาไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรก็เป็นไปไม่ได้สกัดกั้นหมัดของอารูเฮง อารูเฮงใช้มือซ้ายจับผิดๆและคว้าปลายหอกมังกรทองโดยตรงในขณะที่มือขวาของเขาพุ่งไปที่หลังของถังวูหลิน จบแล้วจบแล้ว ผู้ชมจำนวนมากหลับตาลงโดยไม่รู้ตัวด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวของอารูเหงหมัดนี้จึงโจมตีถังวูหลินฉันเกรงว่าร่างกายของถังวูหลินจะแตกสลายจากการทิ้งระเบิด ราชาต้าหลี่มีพลังมากเกินไปจริงๆ ความแข็งแกร่งที่เขาแสดงให้เห็นในเกมนี้ยิ่งใหญ่กว่าความแข็งแกร่งที่เขาเผชิญหน้ากับราชาหยก ราชามรกล้มเหลวในการต่อต้านในเวลานั้นและแม้ว่าราชามังกรทองจะต่อต้านในเวลานี้แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะไร้ผลเมื่อเผชิญกับพลังที่น่าสะพรึงกลัวนั้นและพลังของมนุษย์จะไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวได้อย่างไร ด้านหน้าของหน้าจอนำทางวิญญาณ มู่เย่พยักหน้าเบาๆและพูดกับตัวเองมันไม่ง่ายเลยที่วูหลินจะสามารถสนับสนุนขั้นตอนนี้ได้แม้แต่วิญญาณแปดวงแหวนโตหลัว ก็มีคนไม่กี่คนที่สามารถต้านทานวิธีการลับโดยกำเนิดได้หลังจากตื่นขึ้นสามครั้ง ร่างกายของดวงอาทิตย์อารูเฮงโจมตีด้วยร่างของบุตรแห่งดวงอาทิตย์ซึ่งเพียงพอที่จะเขย่าบรรดาศักดิ์โต้หลัวได้ในช่วงเวลาสั้นๆเขาไม่คาดว่าจะมีการพัฒนาอีกครั้ง สูงสุดในหนึ่งปีเขาควรจะสามารถเข้าสู่ระดับของบรรดาศักดิ์โต้โต้ในที่สุดตำแหน่งของฉันในฐานะผู้นำของนิกายก็มีคนสืบทอดในที่สุด มู่เฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่ว่ายังไงถังวูหลินก็เป็นลูกศิษย์ของเขาและเป็นลูกศิษย์ที่ดีที่สุดเมื่อเห็นว่าวูหลินกำลังจะพ่ายแพ้แม้ว่าการสูญเสียจะไม่ยุติธรรม แต่เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย มีอย่างอื่นเขียนอยู่ในดวงตาของเจิ้นหัวเต็มไปด้วยความสงสัยสับสนเด็กคนนี้รู้สึกตื่นตระหนกเมื่อไรเขาสงบสติอารมณ์อยู่เสมอและดูไม่เหมือนชายหนุ่มเลย สำนวนทั้งหมดนี้ปรากฏขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆในช่วงเวลาถัดมาอารูเฮงก็คว้าปลายหอกมังกรทองไว้แล้ว เวลาดูเหมือนจะหยุดลงในขณะนั้นหมัดขวาของอารูเฮงหยุดชั่วคราวแต่หอกมังกรทองของถังวูหลินเปลี่ยนเป็นสีแดงทองในทันที ในขณะนี้ถังวูหลินก็หันกลับมากระดูกสันหลังของเขาโค้งไปด้านหลังและในท่าทางที่แปลกเขาใช้ไหล่ซ้ายปะทะหมัดขวาของอาลู่เหิง ปังชุดเกราะต่อสู้จันทรามังกรบนไหล่ซ้ายของถังวูหลินแตกกระจายในทันทีและเห็นได้ว่าไหล่ซ้ายของเขาถูกแยกออกจากกันในทันทีปล่อยเมฆหมอกเลือดออกมา อย่างไรก็ตามในขณะนี้คนที่สังเกตอย่างระมัดระวังสามารถพบว่าความตื่นตระหนกของเขาดูเหมือนจะหายไปและไหล่ซ้ายที่หักก็ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับเขา แต่ความรู้สึกของอารูเฮงนั้นแตกต่างออกไปหอกมังกรทองที่ถืออยู่ในมือซ้ายของเขาดูเหมือนจะเป็นกระแสน้ำวนกลืนกินพลังงานและเลือดของบุตรแห่งดวงอาทิตย์ที่แข็งแกร่งของเขาอย่างดุเดือด และหมัดขวาที่เขายิงก็ได้รับผลกระทบและพลังโจมตีก็อ่อนลงแต่ในความเห็นของเขาถึงแม้จะอ่อนแอลงแต่ก็เพียงพอที่จะรับมือกับคู่ต่อสู้ได้